ทุกครั้งที่เรานั่งเงียบๆและหลับตานึกย้อนกลับไปในวันวาน ภาพหนึ่งที่ปรากฏขึ้นเสมอ คือภาพของพ่อที่ทำงานหนักเหนื่อยไม่เคยบ่น และภาพของแม่ที่อดหลับอดนอนเฝ้าดูแลเรายามเจ็บไข้ ท่านทั้งสองไม่ใช่เพียงแค่ผู้ให้กำเนิด แต่คือร่มเงาแห่งชีวิต คือมืออุ่นที่โอบเรายามร้องไห้ คือคำสอนที่แม้เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเมตตาและความหวังดี บางคนเติบโตขึ้นในบ้านหลังเล็กๆ แต่มีความรักของพ่อแม่ที่ใหญ่โตเกินคำบรรยาย บางคนมีชีวิตที่เคยยากลำบาก แต่รอดมาได้ก็เพราะมีพ่อแม่คอยประคอง บางคนไม่ทันได้ตอบแทน เพิ่งรู้ว่าท่านแก่เฒ่า เกินกว่าจะยินดีใด ๆ ได้อีกต่อไป บุญใดในโลกจะประเสริฐไปกว่าการเลี้ยงดูบิดามารดา ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสว่า บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร เป็นปูชนียบุคคลที่ควรเคารพบูชา การเลี้ยงดูท่านให้ผาสุกทั้งกายและใจ คือบุญที่เปี่ยมพลังที่สุด แม้ไม่สวดมนต์ ไม่นั่งสมาธิ ไม่ถวายสังฆทาน แต่หากได้ดูแลพ่อแม่ด้วยใจรัก ก็ชื่อว่าได้ทำบุญใหญ่อันหาประมาณมิได้ ผู้ที่เลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยความเคารพ เอาใจใส่ ไม่ทอดทิ้งยามชรา ผลบุญจะส่งให้ผู้นั้นมีชีวิตที่มั่นคง แม้ตกทุกข์ได้ยากจะมีคนเมตตาช่วยเหลือ แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ ก็จะมีช่องทางก้าวหน้า เพราะบุญจากความกตัญญูจะเป็นแรงส่งทางกรรมที่ยิ่งใหญ่ เกื้อหนุนให้ชีวิตของผู้นั้นไม่ตกต่ำ แม้ไม่มีทรัพย์สินมากมาย ก็ยังนับว่าเป็นผู้มั่งมี เพราะได้เป็นผู้มีบุญที่โลกนี้ยังต้องการ และบนเส้นทางแห่งกรรมนี้ บุญจากการเลี้ยงดูพ่อแม่ จะเป็นเหมือนร่มไม้ใหญ่กลางแดดจ้า เป็นดั่งน้ำใสท่ามกลางทะเลทราย เมื่อวันหนึ่ง เรากลายเป็นพ่อเป็นแม่ เราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความรักของพ่อแม่นั้นไม่เคยมีเงื่อนไข และแม้ลมหายใจสุดท้ายของท่าน ก็ยังภาวนาให้ลูกเป็นสุข ท่านไม่หวังให้ลูกตอบแทน แต่เมื่อใดเรากลับไปนวดเท้าท่าน ป้อนข้าว ป้อนน้ำ พาไปหาหมอ หอมแก้มท่านเบาๆ แล้วบอกว่า แม่จ๋า พ่อครับ ผมรักพ่อแม่มากนะ เพียงเท่านี้ หัวใจของพ่อแม่ก็พรั่งพรูไปด้วยความสุข อย่ารอให้ท่านจากไป แล้วค่อยกลับมานั่งน้ำตาไหล เพราะโลงศพไม่ต้องการอาหาร คำสวดไม่อาจย้อนวันเวลา พ่อแม่ต้องการเพียงความรักและเวลาของเราตอนที่ท่านยังอยู่ ขอจงอย่าประมาทในบุญ อย่าปล่อยให้กตัญญูกลายเป็นเพียงคำสวยหรูในบทเทศน์ แต่จงให้มันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจริงในทุกวัน และเมื่อใดที่เราทำได้เช่นนั้น ไม่เพียงแค่พ่อแม่จะมีความสุข แต่ชีวิตของเราก็จะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะผลบุญจากการเลี้ยงดูผู้ให้ชีวิตจะไม่มีวันสูญเปล่า ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังบทบรรยายนี้ จงลุกขึ้นมาทำสิ่งหนึ่งในวันนี้ คือการโทรหาพ่อแม่ พูดคำว่า รักนะครับ รักนะคะ หรือกลับไปเยี่ยมกอดท่านให้แน่นๆ บุญนั้นจะเริ่มขึ้นทันที ขอให้แสงแห่งกตัญญูนี้จุดสว่างในใจของทุกคน และส่งให้ชีวิตของท่าน พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตราบนานเท่านาน